นี้นะคะต้องบอกว่าสมคำว่าแม่ย้อยร้อยแรงม้าจริงๆนะคะ <laughs> เออในละครเรื่องกงกรรม
ค่ะ
ของคุณใหม่เจริญปุระเนี่ยคุณผู้ชมคะสามารถที่จะพาเธอนะคะคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงจากงานโทรทัศน์ทองคำไปได้ค่ะและที่สะดุดตาสุดๆนะคะคือเธอมารับรางวัลพร้อม save ตัวเองแบบเก๋ๆด้วยนะคะจากโรคโควิ่ด
แน
สิบเก้า ค่ะด้วยการใส่แมสลูกไม้สีดำพร้อมกับเผยว่ารอลุ้น plan ทัวร์ยุโรปอีกเจ็ดวันจะเลื่อนเลื่อนหรือไม่นะคะ
ค่ะ
ส่วนงานใหม่ค่ะส่วนบ้านใหม่หลังแรกในชีวิตก็เพิ่งสร้างเสร็จแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะนอกจากนี้เธอยังแง้มเลขเด็ดมาฝากอีกด้วยนะคะไหนขอไปส่องเลขทะเบียนเอ่อบ้านหน่อยสิ
ค่ะก็จริงๆต้องไป ห้าถึงหก ประเทศในอีก เจ็ด วันข้างหน้าก็พยายามที่จะไปเขาเรียกไงฟังข่าววันต่อวันเลยเพราะว่ามันมีเรื่องราวที่อะไรก็เกิดขึ้นได้หรืออาจจะไม่ได้ไปก็ได้ก็ปิดมาเลยแต่ปรากฏว่าช่างบอกว่าเกรงใจคณะกรรมการปิดมาหน่อยดีกว่าแล้วก็แต่งมาหน่อยด้วยดีกว่ามันดูใหญ่ภาพมันหลอกจริงๆมันเล็ก เป็นรางวัลชีวิตไหมคะ จริงนะจริงๆนะคะน้องแจ๊คเพราะว่าพี่สาวทุกคนก็จะบอกเออเอ็นดูนะใหม่ก็ทำงานมาต้องสามสิบกว่าปีอ่ะเลขบ้านเหรอโอ้โหใหม่ให้เลขสามไปก่อนละกันนะคะ <laughs> จะดีเหรอเฮออ่ะพี่ว่ามันน่าจะมีเลขสามก็มาเกี่ยวนะ ที่เหลือก็ไปดูเองเนาะ ไม่ย
เอ๊ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าตั้งใจเนี่ยเมื่อกี้พี่เอก็สามนะพี่ใหม่ก็สามนะยังไงเนี่ยเออ
นั่นน่ะสิ เอ อก็ไม่รู้ล่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมมาลุ้นกันผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีวันนี้นะคะกับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ